อ๋อนี่ก็เจอเมื่อกี้เจอที่ร้านจักรยานไฟฟ้าเหมือนกัน <laughs> มาสองร้านเหมือนกัน <laughs> ซื้อจักรยานมาขนลำโพงนะฮะ
ใช่ซื้อจักรยานมาขนลำโพง
โอ้โหสุดยอดนี่ผมก็สกูตเตอร์มาเหมือนกัน
เอาตัวนั้นเหรอฮะ
ฮะ
เอาตัวนั้นเหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่
ขี่ไปโรงเรียนได้ไหมอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่อยากจะเอาไป ปกติขี่จักรยานอยู่แล้วอยากจะเอาไปขี่เล่นกับจักรยานไง
อ๋อ
เปลี่ยนบรรยากาศโอ้โห เสียงดีฮะตัวนี้ไอว่า
ใช่ไหมแต่อยู่ในเครื่องแล้วใช่ไหมที่แปะวอยอ่ะ
นี่ผ่านมานะฮะมาซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้านะฮะ ยังมีเยอะเลยนะฮะลำโพง นี่นะฮะ
ได้ค่ะ
โอ้ช่วงนี้ไอว่าขายดีฮะ
ขายดีขายได้ค่ะ
ขายได้ขายได้แล้วไอ้พวกนี้ว่าไงเจ็ดตรงเจ็ดตา
ขายดีค่ะ
มีเข้ามายัง
M18 หมดไปแล้วค่ะตาเข้าอย่างเดียวค่ะ
หมดแล้ว อ๋อตอนนี้เจ็ดตาเข้ามาแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาเขาก่อนที่บอกว่า M18 มี50ตัว
M18 มี100 ตัวค่ะ
100ตัวหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ
โอ้โห ไอ้ที่เป็นโพเดียมนะ
ใช่
ที่บอกว่ามันจะสลับกันเข้ามา
ใช่
ตอนอันนู้นหมดอันนี้มันจะเข้ามา
ใช่
โอ้โห นี่นะฮะหมด100กว่าตัวอันนี้เข้ามากี่ตัว
ใช่ค่ะ อันนี้เข้ามา เพิ่งเข้ามาเดือนที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
50 ตัว
จะหมดไหมเนี่ยจะไหวเหรอ
ตอนนี้เหลือ 5-6 ตัวค่ะ
โอ้หมดอีกแล้วเอาแล้วไอ
ค่ะ
M18 เข้ามาตอนไหนจะ
เข้าเดือนนี้สิ้นเดือนค่ะ
สิ้นเดือนใช่ไหม โอ้ ขายดิบขายดี
ขายได้เรื่อยๆค่ะ
นะโอ้โหเนาะ
แต่
นี่นะฮะไอ้พวกราคาสัก 7-8 พันก็มีนะฮะ นี่นะฮะ นะฮะ นี่ผมมีเพลงชุดใหม่มานี่ไม่เป็นไร
มีชุดใหม่นะคะ
มาเพลงชุดใหม่มาลองกระหึ่มนะฮะกระหึ่ม เดี๋ยวนะฮะผมเอาเพลงให้ ก่อนอื่นนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตช่วยถือหน่อยนะฮะ
ค่ะ
นี่ให้เจ้าของร้านช่วยถือเลยนะฮะ นี่ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
นี่วันนี้เสื้อแดงเลยนะฮะ
วันนี้เสื้อแดงนะคะ
ของนี้เข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะ
เรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ถึงว่าจะดูคลิปแล้วมันหมดไปก็ไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะ
เนี่ยบึ้มมาเลยนะฮะ อันนี้ราคา
16,900 ค่ะ
16,900
ส่งฟรี
ส่งฟรีแต่ไม่มีเก็บเงินปลายทาง
ค่ะ ไม่มี
เนาะ ห่างนะ โอ้โหเสียงลึกนะ เสียงลึกเนาะ อันนี้ต่างจังหวัดมีส่งเยอะไหมฮะเนี่ย
เยอะค่ะ
เยอะเลย
เยอะค่ะ
นะฮะตอนนี้ก็ยังส่งอยู่นะ
ตอนนี้ก็ส่งค่ะ
ถ้าขนส่งยังทำงานยังไงก็ยังส่ง
ใช่ค่ะโควิดยังไงขนส่งยังทำงานนะคะ
นะฮะ นะแล้วก็เราจะอะไรนะทำการฆ่าเชื้อ
ใช่ค่ะ
ก่อนไปฉีดพ่นอะไรให้ร้อย
ใช่ค่ะ ตอนนี้หนูมีเครื่องพ่นแล้วนะแต่หนูอยู่มันยังไม่ได้เอามา
เหรอเครื่องพ่นให้เรียบร้อยเลยเนาะ
ค่ะ
โอเคนะฮะ ก็จะมีของเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
เข้ามาตอนนี้คนรอ M18 กันก็เยอะค่ะ
M18 ก็เยอะ
จองลงชื่อจองกันไว้แล้ว
จองแต่ไม่ต้องโอนเงินเนาะ
ไม่ต้องเดี๋ยวของมาเดี๋ยวหนู
คือเรา ก็คือว่า
โทรตาม
ถึงจะเป็นตัวนี้ก็เหอะอันนี้คือ
ใช่ค่ะ
Monster 7i
มอนสเตอร์ 7ตาค่ะอันนี้คาราโอเกะเพราะมาก
คนดูจะ600,000แล้วนะ
คะ
ตัวเนี้ย
<laughs>
500,000 อัพ
ตัวนี้เสียงดีค่ะตัวนี้เสียงดีร้อง
ใช่เสียงดีมาก
คาราโอเกะดีมาก
ไหนโชว์ไมค์สักหน่อยเนาะ
ได้
นี่ อันนี้เรามาอัปเดตให้ชมนะฮะ คือคลิปเก่าๆอ่ะมีอยู่แล้วเนาะคลิปเก่าๆเนี่ยก็คือตอนเนี้ยเขามีคนดูเยอะนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองให้ทดลองไมค์ให้ดูนะฮะ ตอนนี้เราต้องสวมหน้ากากทุกคนเลยนะ
ใช่ค่ะ
ครั้งที่แล้วยังบอกว่า ผมถ่ายเจ๊เนี่ยใครสวมคนหนึ่งก็ได้ตอนนี้ไม่ได้
ค่ะตอนนี้ไม่ได้นะ
<laughs> สวมดูเดี๋ยวโดนปรับ
สวัสดีค่ะ ทดสอบนะคะ เช็คเช็คเช็ค1 2 3ทดสอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ check one check two นะคะ echo มากไปก็ปิดได้นะคะ delay มากไปเราก็ปิดได้นะคะ สวัสดีค่ะ เช็ค1 2 3 4ทดสอบ ทดสอบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ check one check two
ดัง ทุกมุมนะฮะนี่ผมพยายามให้ดูทุกมุมนะฮะ
two โลโล
เสียงออกชัดทุกมุมเลยเนาะ
อะไรนะคะ
เสียงชัดทุกมุมเลย
ทุกมุมค่ะตัวนี้ค่ะตัวนี้เน้นเสียงดีๆนะคะเนี่ยแม่ค้าถือไมค์ห่างขนาดนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ใส่แมสแล้วตอนพูดเหมือนไม่ได้ใส่แมสเลยเนาะ
เหรอคะใช่ใช่ใช่
ใช่เนี่ย เสียงมันออกมาชัดมาก
ใช่แล้วเนี่ยห่างด้วยนะคะ
ใส่แมสนะฮะตอนนี้
ไว้ดีดูดเสียงดีนะคะ
ใช่
สวัสดีค่ะ
สองตัวใช้พร้อมกันไม่กวนใช่ไหมฮะ
ไม่กวนค่ะไม่กวน
เคยลองสองตัวไหม นี่เดี๋ยวลองดูนะฮะ ลองพูดสลับกันได้เลยนะ
พี่เบียร์ตัวนี้เราให้ลูกค้าไปแล้วเอาตัวใหม่มาดิ โลโล เช็คเช็คเช็ค1 2 3 4ทดสอบทดสอบทดสอบ พอดีไอ้ตัวนี้ เมื่อวานลูกค้าเขาทำพลาดหล่น
แบตหมดหล่น
ก็เลยว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เปลี่ยนให้เขาไป
<laughs> อ๋อเปลี่ยนให้ลูกค้าไปแล้วโอ้โห นี่นะฮะใจปั้มมากเลยนะ
ก็เปลี่ยนให้ลูกค้าไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเราไปเคลมเอา
ได้ค่ะหนูก็จัดการกับนั่นได้
อ๋อโอเคเดี๋ยวไปเคลมใช่ไหม ลูกค้าเขาลองแล้วเขาทำหล่น
ใช่ค่ะเขาก็บอกตรงๆแหละ
โอเคเลยเนาะ
เขาก็บอกตรงๆแหละเราก็เอานะเขาเพิ่งซื้อไปเอง
โอเคนะฮะนั้นโอเคไม่เป็นไรนะฮะ
ก็เลยโอเค แต่ใช้สองอันได้แน่นอน
ได้แน่นอน
ทดสอบทดสอบทดสอบแต่ตุ้มแต่คนเขาบอกตุ้มมันสวย
ฮะสวยสวยเอ๊ะมันมีลำโพงกี่ดอกนะเจ็ดตาเนี่ย
นะคะ เจ็ด ตาค่ะต้องในรูปเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้พี่เห็นไหม
ฮะ ฮะ
หนึ่งพี่ลองหนึ
ใช่หนึ่ง
่ง
สองเป็นกี่นิ้วบ้างฮะเนี่ย
สอง อันเนี้ย8 นิ้ว
8 นิ้ว
อันนี้3 นิ้ว
3 นิ้ว
3 นิ้ว
3 นิ้วโอเค
แล้วก็10 นิ้ว10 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 นิ้ว
10 นิ้ว4 ลูก อ๋อ10 นิ้ว4 ลูกตรงนี้
ใช่ค่ะ
มีเพื่อนเขาเม้นมาถามผมก็ตอบไม่ถูก10 นิ้ว4 ลูกนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็คือตรงนี้4 ลูกอันนี้คือ 8 นิ้ว
ตรงนี้ 4 ลูกตัวนี้8 นิ้วและ3 นิ้ว
เสียงกลาง แล้วก็4 นิ้ว
3 นิ้ว
3 นิ้ว2 ตัว
ใช่ค่ะ
3 นิ้วเป็นเสียงแหลม
เสียงแหลมอะเสียงแหลมเสียงแหลม2 ตัวเสียงกลาง1 ตัวแล้วก็เนี่ยทำเป็นเสียงเบส
เสียงกลางแล้วก็เสียง เบส4 ตัว
เสียงเบสเสียงกลาง
มีหน้านะ แน่นนะฮะ
อันเนี้ยร้องคาราโอเกะคือที่เขาทำเป็น10 นิ้วเนี่ยเพราะว่า เขาจะให้อยู่ในบริเวณแคบได้
ฮะ
เสียงไม่อื้ออึงเกินกลางแจ้งได้แคบได้
อือหือ อือ
เวลาแคบแล้วเสียงมันใสกว่ามัน
อ๋อเสียงใส
เขาเรียกว่าถ้าเกิดเป็นดอกใหญ่น่ะเสียงมันกว้างมันคือกลางแจ้งเดี๋ยวมันกระจาย
ใช่มันจะฟังใกล้ๆไม่ได้
ใช่เดี๋ยวฟังใกล้ๆแล้วมันจะ
เปิดเบาๆไม่ได้ นี่นะฮะ
แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยทั้งเบาทั้งไกลได้
เนี่ยเราเปิดหลีๆไว้เนาะก็ได้ยินเนี่ยสมมติอยู่ในบ้านเราฟังแค่เนี้ย เนี่ยอยู่ในบ้านเราฟังแค่นี้
ใช่
ก็ออกชัดนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองไปยืนไกลๆดูนะฮะเดี๋ยวผมจะเพิ่มวอลลุ่มนิดนึงเนาะ
ค่ะ
นี่นะฮะ16900รวมค่าขนส่งเนาะ
ใช่ค่ะ
169เนาะ นี่นะ ไม่ถึงครึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะไปห่างๆ ประมาณนี้นะฮะ เบสนะฮะ นี่นะฮะเบสกับเสียงแหลม ผมจะลองไปยืนตรงนู้นเลยนะฮะ ไกลๆเลยนะ เดินไปตรงนี้เลยนะฮะ สุดประตูตรงนี้เลย ตรงใกล้ทางออกเลยนะฮะตรงนี้ทางออกเลย นี่นะฮะ ประตูทางออกนะฮะไม่ได้เพิ่มเสียงเลยนะฮะตรงนี้ หลังคาสูงนะฮะกว้างนะฮะอันนี้เป็นพื้นที่กว้าง นะฮะไม่ใช่ในห้องนะฮะเป็นห้องโถงเลย ในห้างนะฮะชัด โอเคนะฮะ ชัดเจนนะฮะใส เบสกว้างมากนะฮะ แบตอยู่ได้นานเท่าไหร่ฮะเนี่ย อันนี้เราใช้แบตอยู่เนาะ
5 ถึง 6 ชั่วโมงขั้นต่ำ
5 ถึง 6 ชั่วโมงเปิดต่อเนื่องเลย
เปิดต่อเนื่องเลยแต่บางคนบอกว่าเปิดตั้งแต่
นะฮะ
เปิดตั้งแต่ 3-4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนอย่างเงี้ย
โอ้โห
เขายังเปิดอย่างนั้นอย่างนั้นเลยค่ะแต่
เปิดแต่ว่าบางทีอาจจะเปิดเสียงไม่เต็ม
เขาก็บอกเขาเปิดประมาณก็เกิดเยอะอยู่เหมือนกันนะคะแต่หนูยังไม่เคยลองแบบคือหนูอะจะไม่บอกแบบเกินความเป็นจริงเราบอกเผื่อไว้แค่ว่าถ้าเกิดเกินถ้าเกิดอยู่ในช่วง5-6
ใช่ป่ะ เหรอ อ่าฮะ เออ
ชั่วโมงเนี่ยได้แน่นอนแต่มันมีเกินมากกว่าเพราะแบตมันลูกใหญ่มาก
อือหือ ใช่ใช่แต่ว่าแล้วชาร์จก็ประมาณ
เราจะบอกตามความเป็นจริง 4-5 ชั่วโมง
4 ถึง 5 ชั่วโมงเนาะ คือไม่จำเป็นต้องเต็มก็มาใช้ได้ก่อน
ใช่
รู้ชาร์จได้ชั่วโมง2 ชั่วโมงรีบใช้ก็เอามาใช้ก่อน
และชัด ใช่ได้เหมือนกัน
หรือถ้าเกิดรีบจริงๆเสียบไปด้วยใช้ไปด้วย
ก็เสียบไฟไปเลยค่ะใช่เสียบไฟไปเลย
ใช้ไปด้วย ได้เลยนะฮะสมมติงานแต่งงานบวชไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
แขกมาแล้วอะไรเงี้ยต้องรีบใช้แล้วอะไรเงี้ยเนาะ
ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
นะฮะ
แล้วงานมันเนียนงาน
จะส่งทั่วประเทศเลยนะฮะ
ส่งทั่วประเทศเลย
นี่นะฮะ
เนี่ยงานมันได้เลยมันล้อลื่นๆ
นะ นี่ล้อลื่นนะฮะ add ไลน์หรือโทรมาติดต่อได้เลยเนาะ
ได้เลย
เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับผม เคยทำไว้แล้วหลายทีนะวันนี้พามาอัปเดตให้ชมว่าของเข้ามาแล้วแต่ว่าก็ใกล้จะหมดแล้วล่ะ
ค่ะ ใกล้จะหมดอีกแล้วค่ะแป๊บเดียวก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะมี
เนาะ แต่ว่าก็เริ่มสั่งแล้ว
ก็เริ่มสั่งแล้วเหมือนกัน
คือตอนนี้ ของล็อตที่ใกล้จะหมดคือล็อตที่เข้ามาแล้ว แต่ว่าแต่ละว่าหลัง
อะไรนะคะ
ของที่ใกล้จะหมดก็คือสั่
สั่งแล้วสั่งผลิตแล้ว
งแล้วแต่ว่าที่เหลือประมาณที่เหลือ 4-5 ตัวคือล็อตแล้วล็อตที่แล้ว
ล็ อตที่แล้วที่เข้ามาตอนเดือนไปมีนาหรือต้นเมษาใช่ไหมตอนนั้น
ฮะ
น่าจะเป็น
ฮะก็คือมาแล้วเนาะ
นะคะ ค่ะ
โอเค
ไปมีนาหรือต้นเมษาเนี่ยค่ะ
ฮะ โอเค
จะหมดแล้ว
แล้วก็จะสั่งมาใหม่อีกแล้วนะแต่ลงชื่อจองไว้ได้เนาะ
สั่งมาใหม่ค่ะ ได้ค่ะโทรมาได้ค่ะ
ส่งมาได้แล้วจองไม่ต้องเสียตังค์เลย
ไม่ต้องเสียตังค์ใช่
จองไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวของมาแม่ค้าจะโทรไป
ใช่เดี๋ยวจะโทรไปบอก
บอกว่าของมาแล้วนะ
ใช่ค่ะ
โอเค นะฮะ
แต่อันเนี้ยมันไม่มีเก็บเงินปลายทางต้องบอกก่อนจริงๆว่าไม่มีเก็บเงินปลายทางจริงๆแต่
เออ ฮะ
หนูไม่เคยมีประวัติ
เออนะฮะ คือไม่เก็บไม่มีคือโอนมาก็คือขนส่งก็ไป
ใช่ส่งไปเลยคือตรงนี้ส่งวันนี้เลยอย่างเงี้ยส่งออกให้เลยทันที
ฮะ โอเคนะฮะหรือจะ
แล้วเราก็จะมีใบเลขที่ขนส่งให้
ว่าตรงไหนให้ไปเช็คได้เลย
ว่าส่งขนส่งอะไรเลขบินอะไรเขาจะมีแบบเป็นเลขบินดูแล้วสามารถเช็คของตามของได้
ฮะ โอเคนะฮะ
นะคะ
หรือจะเดินมาที่ร้านก็ได้เนาะ
มาที่ร้านได้เลย
ถ้ามาที่ร้านรับบัตรเครดิตด้วย
รับค่ะ
นะ
วันนี้เราลองมาจัดโปรตรงนี้ไหมคะพี่ นี่